i um. พระเจ้าแผ่นดินพระองค์หนึ่งทรงคอยชี้แนะนำทางให้คนไทยก้าวเดินอย่างถูกต้องเหมาะสมเป็นดั่งแสงสว่างแห่งชีวิตเสมอมาแต่เบื้องหลังความสุขของอาณาประชาราชคือการทรงงานโดยไม่เคยมีวันหยุดของพระเจ้าแผ่นดินพระองค์นี้ ถนนดิสโก้เป็นถนนที่คนไทยหลายคนเคยได้ยินมาแล้วจากพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อวันที่4ธันวาคมพุทธศักราช2535ถนนสายนี้นำไปสู่เรื่องราวอะไรกันบ้างถนนเส้นนี้โดยสภาพแล้วก็เหมือนกับถนนทั่วไปแต่ป้ายชื่อถนนดิสโก้สะดุดตาผู้พบเห็น ไม่ใช่เพราะความแปลกแต่เป็นชื่อที่บอกให้รู้ว่าเป็นถนนแห่งความสรงจําอีกสายหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นป่าทั้งนั้นเลยสองข้างทางนี่ทางเกียรฮะคิดลับตาดูก็นว่าเป็นยังไงสภาพทางเกียนลกไหมลกแน่นอนฮะคนยังไปล,ลำบากแลฮะทางโยกเยกโยกเยงทางริสโก้ท่านพูดบอ,อกตอนนั้นเลยครับพอไป พอกลับมาก็ตั้งดิสโก้เลยนะความราบเรียบของผิวทางไม่เหลือเขาสภาพธุรกันดารที่เคยรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในคืนวันที่25พฤศจิกายนปี2535ท่านพูดว่าท่านนั่งฮอครับตอนที่เสด็จมาที่โรงเรียนกระวงพิทยาคารนะั่นแหละ นั่งหอวนไปวนมาและท่านเห็นและท่านสนใจมากไปอย่างนี้ให้มาดูแต่มันเป็นทางลงนี้เนาะเป็นทางลงนี้ทางลงที่นางเพียงสีพูดถึงก็คือทางไปกุดตอแก่นซึ่งอยู่ใกล้กับห้วยลำพยังตอนล่างอันเป็นจุดหมายของการเสด็จพระราชดำเนินในครั้งนั้นซึ่งไม่ไกลนักจากทางเข้าจะพบผืนนาเล็กๆของผู้นำทางเอง นี่นนี้นี่เห็นอยู่บนหน้าค่อยนี่เห็นอยู่อ่ะพื้นลยยังลงไปยั้งไปพ่นละทางดินครุกคะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมพอสมควรเพราะไม่รบทึบเช่นแต่ก่อนถนนนี้ก็ไม่ได้ซ้ำจะเก้านะเป็นทางน้อยๆลงไปจะเก้านะติดกับพื้นหน้าของนางเพียงสีคือหนองน้ำที่ทอดพระเนตรเห็นจากเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งนั่นแหละกุะเกน นั่นลหละกุดบ้านกุดเมืองนี่เวลานั้นยังไม่มีใครคาดคิดว่าหนองน้ำเล็กๆแห่งนี้จะมีเรื่องราวให้เล่าขานสืบต่อมาจนถึงวันนี้นี่เคยหลังห้ามโฮนี่น้ำมานี่ห้ามไปปุ๊ไปไหมข้ามคืนของเมื่อ14ปีก่อนทางเส้นนี้เคยรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นการเสด็จพระราชดำเนินที่ไม่ได้ส่งมีหมายกำหนดการล่วงหน้าช่วงท,ที่ท่านมานะลกกว่านี้อีกในหลวงท่านบอกว่าจะก้าวหน้าไหมแฟนท่านก็บอกว่าเออเอาครับนี่แกจะมาการน,น้ามนี่แหละลงมาถึงนี่แหละเนาข้าพื้นที่แปดไร่ของนางเพียงสีผืนนี้ถ้าจะกล่าวว่าเป็นต้นเ้าที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพฤษฎีใหม่ แก่พื้นที่เกษตรในอำเภอเขาวงจังหวัดกาลสินก็คงจะไม่ผิดนักามาจับพนเขาเอ้าข้าวนี้ข้าวนี้ทำไมมันไม่มีเม็ดท่านมาอย่างนี้นะข้าวทำไมไม่เม็ดฉันเพื่อนในหลวงกจับว่าเอ้าข้าวนี้กินไม่ได้นะข้าวครึ่งเม็ดฉันนะทวงน้ำไม่มีจริงๆคบน้ำตามพูดเรามายังไม่มีแร้ว มมมันนนนนแแหหหห่งหดีติิกอนน้้ทั้งที่เกิดสภาพฝนทิ้งช่วงและลักษณะดินเป็นดินปนทรายซึ่งเก็บน้ําได้ยากอยู่แล้วแต่ความแข็งแกร่งในการอยู่รอดของข้าวที่ส่งพบทําให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชะดำรัสไว้ว่าถ้าหากว่าเราช่วยเขาเล็กน้อยก็สามารถที่จะได้มากขึ้นหน่อยพอที่จะกินในประเทศไทย มีเกษตรกรจำนวนมากมายมีที่ดินไม่ถึง20ไร่และผูกติดชีวิตไว้กับฟ้าฝนเพียงอย่างเดียวพื้นนาเล็กๆเ,เหล่านั้นจึงไม่อาจผลิตพืชผลเพื่อขายเพียงพอที่จะเลี้ยงปากท้องได้ทำอย่างไรพื้นดินจำนวนน้อยนิดอันเป็นต้นทุนเพียงอย่างเดียวของเกษตรกรจะสามารถหล่อเลี้ยงชีวิตของผู้เป็นเจ้าของได้อย่างพอเพียงขณะเดียวกันก็สามารถป้องกันความเสี่ยงจากธรรมชาติที่ไม่แน่นอนได้ รวงข้าวขาดเม็ดกำนั้นทําให้มีพระราชประสงค์ที่จะซื้อที่ดินบริเวณอเาเภอเขาวงจํานวนสิบไร่เพื่อทรงชายทดลองบริหารจัดการที่ดินให้สามารถแก้ปัญหาความไม่พอกินนี้ให้ได้ซึ่งที่อำเภอเขาวงนี้เองที่พระราชทานคำว่าทฤษฎีใหม่ขึ้นเป็นครั้งแรกังเอิญลูกชายผมเข้าประชุมเขาเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนาะเข้าประชุม,มอำเภอเขาก็บอกว่าพ่อบ้านนี้เนะขาเสนอขายที่คนละสีห้าล้าน ผมผมก็เลยบอกลูกผมว่าเอ้ยเราไม่ต้องขายแตวายพระองค์ท่านไปเลยพื้นที่บริเวณนี้จึงเป็นแปลงทดลองทฤษฎีใหม่แห่งแรกในที่ดินของราษฎรซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสถึงความเสียสละของเขาในครั้งนั้นว่าแล้วเขาก็ไม่ได้มีข้อแม้อะไรไม่ได้บอกว่าถ้าทำเสร็จแล้วจะขออย่างนั้นอย่างนี้เขาไม่ได้บอกเลย เขาบอกขอให้ตามอัธยาศัยแสดงให้เห็นว่าคนที่ถือกันว่าเป็นคนที่เรียกว่าเป็นคนบ้านนอกเขารู้ว่าพัฒนาประเทศท,ทำอย่างไรพระอ,องค์ท่านก็บอกว่าให้ลุงมีสิทธิทำกินเ็นชุ่ลูกโซลานนะแต่ห้ามขายมาถึงวันนี้นายไข่คำเป็นเกษตรกรทฤษฎีใหม่ซึ่งเป็นตัวอย่างความสำเร็จให้แก่เกษตรกรอื่นและรับดอกผลเต็มที่ จากผลผลิตบนที่ที่ถวายไว้นั่นเองขอให้ขยันนะะไม่อดแน่กระสมความพระองค์ท่านท่านพูดนีครับย้อนหลังไปตั้งแต่ปี2532ณพื้นที่ใกล้วัดมงคลชัยพัฒนาจังหวัดสระบุรีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ซื้อที่ดินเพื่อใช้เป็นศูนย์บริการพัฒนาตามแนวพระราชดำริศึกษาทดลองต้นแบบการพัฒนาด้านการเกษตรองค์ท่านก็อยากจะทดสอบว่าพื้นที่แบบนี้ที่ชาวไร่ชาวนามีอยู่เป็นแต่ละครอบครัวอาจจะ15ไร่ยีสไร่สามารถที่จะนำพื้นที่นี้มาพัฒนาให้เกิดประโยชน์ พระองค์ท่านรับสั่งว่าพื้นที่นี้จะสามารถพัฒนาทําการเกษตรผสมผสานในพื้นที่นี้ได้ไหมและให้มีของกินตลอดปีแล้วเหลือก็ขายเหลือขายตอนแรกพระองค์ท่านยังไม่ยังไม่ทรง,งเรียกว่าทฤษฎีใหม่แนวคิดของทฤษฎีใหม่ใช้สําหรับการจัดการที่ดินแปลงเล็กประมาณ1 0บถึงสิไร่เพื่อช่วยให้เกษตรกรเลี้ยงตัวได้มีข้าวพอกินตลอดปี ความยากของการจัดการที่ดินแบบนี้อยู่ที่ว่าจะแบ่งการใช้พื้นที่อย่างไร